สวัสดีครับ ผมโทฟี่นะครับ เริ่มจากภาพยนตร์เรื่อง Nosferatu ภาพยนตร์สยองขวัญรีเมคจะได้เข้าฉายในโรงภาพยนตร์ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ โดย Nosferatu นะครับเป็นผลงานสยองขวัญเรื่องล่าสุดของผู้กำกับโรเบิร์ต อีเกอร์นะครับที่เคยฝากผลงานอย่าง The Witch ที่แสดงโดยอัญญาเทเลอร์จอยได้เลยครับ โดยเป็นการรีเมคจากภาพยนตร์ต้นฉบับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ เป็นหนังเงียบนะครับ โดยตอนแรกครับเหมือนว่าผู้จัดจำหน่ายในบ้านเรานะครับจะไม่เอาหนังเรื่องนี้เข้าฉายในโรงภาพยนตร์วงกว้างสักเท่าไหร่ครับ เหมือนตอนแรกจะเข้าแต่เฮาส์สามย่านครับ แต่ล่าสุดตอนนี้มันก็ได้ขึ้นโปรแกรมฉายที่ทั้งเมเจอร์และ เอส เอฟ ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าสาเหตุเพราะอะไรแต่อาจจะเป็นเพราะว่ากระแสเมืองนอกค่อนข้างที่จะดีนะครับ ต่อมานะครับ นักแสดงอย่าง Jason Momoa นะครับ ชาวฮาวายวัย สี่สิบห้า ปีนะครับ ผู้โด่งดังจากอควาแมนใน ดี ซี อี ยู นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีข่าวยืนยันเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่า Jason Momoa จะกลับไปเล่นในหนัง ดี ซี อีกครั้งนะครับ นั่นคือภาพยนตร์เรื่อง Supergirl Woman of Tomorrow หรือว่า Supergirl ผู้หญิงแห่งวันพรุ่งนี้ แต่ว่าพี่แกไม่ได้รับบทเป็นอควาแมนแต่อย่างใดครับ แต่ว่าจะมารับบทเป็น Lobo นะครับ นักล่าค่าหัวในอวกาศนั่นเอง อ่า ซึ่งก็เรียกได้ว่าก็สมใจพี่แกสักทีนะครับ เอาจริงพี่แกอยากเล่นเป็น Lobo มากเลยนะครับ แต่ว่าแต่ด้วยจังหวะอะไรหลายๆอย่างนะครับทำให้แกไปเป็นอควาแมนแทนนะครับ แต่ว่าพอ ดี ซี ยู ยุบแล้วก็กำเนิดเป็น ดี ซี ยู ใหม่ของเจมส์กันเนี่ยทำให้พี่ Jason Momoa ของเราเนี่ยก็ได้รับบทเป็น Lobo สมใจอยากของเขาสักทีนะครับ โดยที่ Supergirl Woman of Tomorrow น่าจะเริ่มถ่ายทำในปีนี้นะครับ แล้วก็มีกำหนดฉายวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบหก นะครับ หรือปีหน้านะครับ ต่อไปนะครับก็ยืนยันไปที่เรียบร้อยนะครับว่า แอนิเมชันเรื่องใหม่ของ Spider-Man ใน Disney Plus นะครับ อย่าง Your Friendly Neighborhood Spider-Man หรือว่าเพื่อนบ้านที่แสนดี Spider-Man นั้นจะไม่ canon ต่อ MCU อีกต่อไปแล้วนะครับ โดย แอนิเมชัน Your Friendly Neighborhood Spider-Man นะครับ เป็นแอนิเมชันเรื่องใหม่ของทาง Marvel Animation ที่จะกลับไปเล่าเรื่องราวในอดีตของ Peter Parker ตอนเป็น Spider-Man ใหม่ๆ อีกแล้ว โดยที่จริงๆแล้ว แอนิเมชันเรื่องนี้นะครับ ถูกพัฒนาเพื่อเป็นเหตุการณ์ก่อนภาพยนตร์เรื่อง Spider-Man Homecoming ของ Tom Holland นะครับ แต่เนื่องจากว่าพัฒนาไปพัฒนามานะครับ ข้อจำกัดมันมีมากเกินไปนะครับ แถมยังใช้วายร้ายบางตัวไม่ได้อีกด้วยนะครับ ทำให้ทีมงานครับก็เลยตัดสินใจให้ แอนิเมชัน Spider-Man เรื่องนี้นะครับ เป็นจักรวาลแยกนะครับ หรือถ้าเป็นแบบพวก ดี ซี ก็เป็นแบบแบบ Marvel Elseworlds เลยนะครับ คือจะไม่เกี่ยวข้องของจักรวาลหลักนั่นเอง จะมีเดินเรื่องเส้นทางเป็นของตัวเองนะครับ ซึ่งก็ก็ดีนะครับ เข้ามาสนุกแล้วนะ โดยที่ Your Friendly Neighborhood Spider-Man ครับ จะ เข้าฉายในประเทศไทยนะครับ ในสตรีมมิ่ง Disney Plus Hotstar นะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้นะครับผมมีทั้งหมด สิบ ตอน ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปบ่นข่าวในวันนี้ขออภัยที่อาจจะน้อยไปสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ครับผมตกหล่นข้อมูล หรือว่าอาจจะตกข่าวอะไรที่มันน่าสนใจหรือว่าผมไม่ได้หยิบมาพูดคุยเลยก็สามารถพิมพ์พูดคุยใต้คอมเมนต์ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ